มาอยู่นี่แล้ว มา
ไม่ มันไม่พออย่ามาพูดอย่างนี้
งั้น
เนาะ
ถ้างั้นไม่ปานีเลยนะ
อยู่ฟังดูเอาอย่างนี้แหละเวลาแพ้จะได้รู้
ไม่ อะไม่ปานีเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเราแพ้เราถามว่าเราอ่อยเราอีกตายหาเลยเสียหายเลยนี่อย่ามาพูดอย่างนั้นนี่ เดี๋ยว FC ผมถล่มปลานะผมบอกไว้ก่อนนะ นี่แหละผมยิ่งชอบตั้งใจนะ
สุพรรณสีแดงครับผม
มาแล้วมาแล้ว
อุดรสีเหลืองครับ
อืม ตรงนี้ต้องต่อสิหมากนี้
นี่ แพ้หาว่าอ่อย ไม่ได้อย่ามาพูดอย่างนั้น เฮ้ย อย่ามาพูดอย่างนั้น มันไม่ใช่
ปึ๊บ
อย่าตกใจดิลุง
นี่จะ
ลุงอย่าตกใจดิ
เอาสองใช่ไหมเนี่ย
ไอ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาหมากนี้ ไม่เข้าท่า
หาว่าอ่อยเราอีก
เร็วๆสิ
เร็วอะไรว่าแล้วอย่าคิดเยอะ เฮ้ยป๋าอะไร ผมบอกก่อนพูดแล้วนะ ผมบอกแล้วนะ เอาปล่อยให้กินไปเลยสปอร์ตสปอร์ต สปอร์ตสปอร์ต สปอร์ตสปอร์ต สปอร์ต
กินหลายแท้ ถ้าหนีไม่ได้ เปิดตัวนู้น กินตัวนี้ หมากนี่ไม่ค่อยดีซะแล้วไป
กินก่อนอะไรอะไร อะไรกินอีก โอ้เขาว่าเขาหลายอะไรกูบานเนี่ย
5 6เอามา
ได้ห้ามหมดกันเลยอ่ะ
ขังไว้ก่อน
ขังไหมขังไหม ขังใคร
ปึ๊บ
เขา
ขังตัวเอง
ไปขังตัวเองอะไร ไอ้
ไปใส่วะ
ไปใส่ไปใส่เอากูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ยอมมาวะ ออกไม่ได้เลย แค่นี้
ผมไม่เล่นเยอะหรอก
เอาเร็วๆ เดี๋ยวหมดเวลา เดี๋ยวไม่ได้สองตา ถ้าเขาจะซื้อบ่นี่
เอาเซียนใหญ่เขาเล่นก็ต้องเล่นกันนานๆนะเนาะ เนี่ยชอบเล่นอยู่นี่แหละ เล่นอยู่เนี่ย
กินเลย ฮะ หัวเราะอะไรวะ
ไม่ผมก็พูดเล่น
แหมหมากมันเยอะกว่านี่แหละ
มันสามตัวเนาะ กินเลย
กินสามให้ FC ดู
ฮะ
กินสามให้ FC ดู อ่ะแพ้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 
เอาแพ้นะครับ
เออ หมากน้อยกว่าหมากน้อยกว่า
เกียร์ทำเมื่อกี้ทำแพ้เฉยๆนะฮะ ผมไม่อยาก
กินสามกินสามให้ FC ดู
ไม่ผมไม่อยากจะเดินด้วยเพราะว่าฮอนมันสามตัว
โชว์โชว์โชว์ทักษะโชว์ทักษะ
ฮอนมันสามตัวไม่อยากจะเดินเลย
สุพรรณบอกกินสามให้ดูครับ
เออโชว์ทักษะ
กินสามแต่ว่าแพ้ครับผม
เออ
เอ้ยนะ ตั้งใจได้ตั้งใจได้ ตั้งใจได้ ต่อเลยของมันนี่ต่อได้ของมันเนี่ย
ต่อเลยเหรอ
เอาแล้ว
โอ้ได้กำลังจะออก
อันนี้หมากสุขุมละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้โน่นปึ๊บยิงยิงตูด
ปั๊บปั๊บปึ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 ๊บ
มันตันอยู่นี่แหละ
ปึ๊บปึ๊บกลับกลับปึ๊บปึ๊บกลับ
อ๋อ
กึกกึกกักกักกึกกึกกักกัก กึกกึกกักกักกักกึกกึก กึกกึกกักกักกึกกึกกักกัก
เอายืมตูดซะได้ มึงเอ้ย
รีบตูดอะไร
นู่นเลยดิ
เอา เอ้ย
เอากินเลย
เนี่ย
ไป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 ไม่ได้อีก ชั้น
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ฮะ เข้าตัว
เนี่ย
อยากกินอีก จะเอาสองเหรอ สองหมากตอนนี้เท่าไหร่ 5-5 เสียเปรียบนี่หว่า ปล่อยสอง เสียเปรียบหมากแล้ว เดี๋ยวนะ
คิดนานคิดนานได้ได้ได้คิดได้เพราะว่าผมจะเลิกเล่นแล้ว เพราะมันสองตาเอง 10 นาทีเองเล่นอะไรเยอะแยะเล่นนานแล้วเนี่ย
เอาสองนี่ใช่ไหม
ครับเอาสองนั่นแหละ
ต้องให้กินฟรีใช่ไหม แต่นู่นพวดไปนู่น แล้วก็ฮัด เออ เออ
หมดเวลาแล้วไป เอ้ยพอแล้ว เจ็บคอ
เจ็บคอ
อุดรชนะ 2-0 ครับวันนี้